สิบ อันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อันดับที่ สอง น้ำท่วมแม่น้ำเหลืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ต้นเดือนกันยายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บริเวณที่ลุ่มแม่น้ำเหลือง มณฑลเหอนาน ประเทศจีน แม่น้ำเหลืองที่เคยอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนทิศทาง ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร และหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น กินพื้นที่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร หมู่บ้านมากกว่า สองพัน แห่ง ถูกน้ำพัดหาย ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สอง ล้านคน ผู้เสียชีวิตประมาณ เก้าแสนสามหมื่น คน บางแหล่งข้อมูล เช่น National Geographic ประเมินว่าอาจสูงถึง หนึ่งถึงสอง ล้านคน เมื่อรวมผู้เสียชีวิตทางอ้อมจากโรคและความอดอยาก เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากปัจจัยหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง. การสะสมของตะกอนในแม่น้ำเหลือง แม่น้ำเหลืองเป็นแม่น้ำที่มีตะกอนมากที่สุดในโลก เมื่อตะกอนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ก้นแม่น้ำจึงสูงขึ้น เหนือระดับพื้นดินโดยรอบในหลายจุด เรียกว่าแม่น้ำลอยฟ้า สอง. ฝนตกหนักผิดฤดูกาล ช่วงปลายฤดูร้อน คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด มีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ปริมาณน้ำหลากเกินกว่าที่แม่น้ำเหลืองจะรองรับได้ น้ำล้นตลิ่ง และทะลักคันดินในหลายจุดพร้อมกัน ก่อให้เกิดน้ำท่วมแบบฉับพลัน สาม. เขื่อนดินและคันกั้นน้ำไม่ได้มาตรฐาน การก่อสร้างเขื่อนดินที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้คันกั้นแม่น้ำและตลิ่งแตกประมาณ ยี่สิบสี่ จุด ส่งผลให้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง ระบบจัดการน้ำของจีนในศตวรรษที่ สิบเก้า ไม่เพียงพอสำหรับภัยพิบัติระดับนี้ ความยากจน และขาดโครงสร้างพื้นฐาน คือสูตรหายนะในประเทศกำลังพัฒนา